วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง สวัสดีค่ะและที่เห็นเตี้ยแต่งตัวอย่างนี้นะคะเนื่องจากว่าในวันนี้นะคะเป็นวัน ลอยกระทงนั่นเอง แล้ววันนี้นะคะก็เป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำนะคะเดือนสิบสองนะคะคนไทยทุกคนนะคะจะต้องรู้จักเป็นอย่างดีก็คือประเพณีลอยกระทงนั่นเองนะคะแล้ววันนี้นะคะเราก็จะทำกระทงกันนั่นเองนะคะเพื่อที่เราจะไปลอยตอนเย็นนะคะแล้วดู แต่งตัวขนาดนี้ต้องไปลอยกระทงแน่นอนนะคะ มีคู่หรือไม่มีคู่ก็ไปลอยนะคะทุกคน แล้วประเพณีลอยกระทงของเรานะคะก็เป็นประเพณีที่เรามีจัดขึ้นเพื่อขอขมาพระแม่คงคาใช่ไหมคะซึ่งตอนเราเป็นเด็กเนี่ยเราเราก็จะเคยเล่นน้ำคลองใช่ไหมคะตามชนบทบ้านเรานะคะก็จะเป็นแบบว่าแบบแบบเล่นน้ำคลองกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนบางคนก็จะแบบ ฉี่ลงไปในน้ำนะคะบางคนก็ผายลมในน้ำนะคะบางคนก็อาจจะแบบอดกลั้นไม่ไหวก็อาจจะอึในน้ำก็ได้นะคะก็มีอาจจะมีนะคะทุกคนประเพณีนี้จึงจัดขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้ขอขมากับสิ่งที่เราทำลงไปในน้ำที่มันเป็นสิ่งไม่ดีนะคะ เพราะว่าเราต้องใช้น้ำดื่มน้ำบริโภคน้ำ อ่าน้ำใช้ในสมัยก่อนใช่ไหมคะเราจึงมีประเพณีนี้ขึ้นมาค่ะแล้ววันนี้นะคะเราจะไปทำกระทงกันนะคะทุกคนไปดูกันดีกว่าว่า เราจะทำกระทงออกมาได้หรือเปล่านะคะทุกคน
เนี่ยค่ะวัสดุอุปกรณ์ของเราก็ไม่มีอะไรมากนะคะมีใบตองนะคะมีใบตองแล้วก็มีกรรไกร กรรไกรแล้วก็ไม้จิ้มฟันนะคะแล้วก็มีต้นกล้วยที่หั่นแล้วนะคะแล้วก็จะมี นี่เลยค่ะ อันนี้คือดอกมะเขือดอกมะเขือพวงนะคะแล้วก็อันนี้ดอกมะเขือพวงโบราณนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นดอกกระเฉดกระเฉดบกนะคะ เป็นดอกกระเฉดบกแล้วก็อันนี้จะมีดอกรักนะคะและอันนี้ก็จะเป็นอ่าไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นต้นอะไรอะนะคะคนมันเป็นดอกดอกดอกหญ้าเหมือนดอกหญ้า เวลาเขาแก่แล้วเวลาที่ต้นเขาแก่แล้วเขาจะมีแบบเหมือนนุ่นนะคะ สีสีสีออกชมพูนะคะแล้วก็จะมีสีเหลืองเขามีสองสีค่ะก็จะมีสีเหลือง นี่ สีเหลืองนะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นดอกหญ้านะคะ เป็นดอกหญ้าเป็นต้นต้นที่เป็นเครือๆนะคะก็ไม่รู้อะไรเหมือนกันนะคะแล้วก็จะมีนี่เลย เป็นลูกมะเขือโบราณมะเขือพวงโบราณนะคะจะมีรสชาติขมอ่ะเออแต่มันกินไม่ได้นะคะมันมันก็กินได้แหละแต่ว่าเราไม่กินนะคะ นี่แล้วก็เอามาวัสดุธรรมชาติทั้งนั้นนะคะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกระทงกันเลยดีกว่าว่าจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง นี่นะคะ แล้วตัวกระทงของเราก็เสร็จแล้วนะคะ อาจจะเห็นไอ้นี่บ้างนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะเรายังไม่ได้ใส่ดอกไม้นะคะ เดี๋ยวเราใส่ดอกไม้เข้าไปแล้วตรงนี้ก็จะไม่เห็นแล้วนะคะ ทุกคน นี่ ว้าว ง่ายๆนะคะ กระทงง่ายๆแบบกีบสามกีบสามกีบสามกีบนะคะ รอบรอบใบตองนะคะ เดี๋ยวมาตกแต่งกันเลยจ้า นี่ เสร็จแล้วนะคะทุกคน อืม กระทง เหลือแต่ใส่ธูป
ตอนนี้นะคะเราก็พร้อมที่จะไปลอยกระทงแล้วนะคะ นี่กระทงเห็นไหม โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่งานเลยค่ะ โอ้ เดินเหนื่อยแล้วค่ะ ได้อะไรมากินเนี่ย ได้ นี่ ลูกชิ้น ก็มี แมงทอด รวมสามอย่างห้าสิบ แล้วก็มีไส้กรอก ค่ะ แล้วก็มีไก่ทอด แล้วก็น้ำ น้ำค่ะ โอ้ เหนื่อยอ่ะ ปวดขาด้วย